สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฮันนี่อีกแล้วค่ะ ดวงที่เห็นนี้นะคะเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละราศีเลยค่ะ แต่อย่างที่ทราบนะคะว่าพี่ฮันนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะดูดวงในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพูดถึงการงานการเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รวมกับไพ่ออราเคิลนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ ลัคนาราศีธนูนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะ ไม่มีดาวนะคะ อยู่ในเรือนลัคนา แล้วก็ไม่มีดาวที่เล็งลัคนาด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ปลอดโปร่งเลยนะคะ นะ เดี๋ยวเราก็จะจับไพ่ออราเคิลนะคะ ดูว่าความรักนะคะ ในเดือนมิถุนาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งพี่ฮันนี่นะคะ จะใช้ไพ่ชุดจุดเทียนสองนะคะ ในการทำนายนะคะ ซึ่งการทำนายของพี่ฮันนี่นะ จะเป็นแบบว่ากระชับฉับไวรวดเร็ว ตรงไปตรงมาแล้วกัน ความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะ ในเดือนมิถุนายนนะไพ่ออราเคิลนะ คุณจะได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ในแบบที่คุณอาจจะยังไม่เคย เอ่อ ได้เริ่มความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะ บางคนเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ เช่น อาจจะไม่เคยคบคนที่อายุน้อยกว่า ก็อาจจะลองเปลี่ยนมาคบคนที่อายุน้อยกว่าดูอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ อืม แต่ว่าอาจจะต้องระวังนะในบางช่วงนะคะ บางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ย เอ่อ อาจจะไปคิดถึงเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ อันนี้ก็ขอเตือนเลยนะว่าอย่ารนหาที่นะคะ เพราะว่าถ้าคุณ เอ่อ มีความสัมพันธ์ลักษณะเนี้ย นะ โดยที่คุณเป็นคนตัดสินใจเอง หมายถึงว่าไม่ใช่โดนหลอกนะ เหมือนว่ารู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว แล้วเราเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นอะ สุดท้ายอะมันจะจบไม่สวยนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยมันเดินในลักษณะนี้อยู่แล้วด้วยนะ สำหรับดวงดาวนะ ที่โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่า ก็ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกใหม่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ อาจจะลองคบคนที่ เอ่อ อายุห่างกันมากๆ หรืออะไรแบบนี้ หรืออาจจะลอง เอ่อ คบเพศเดียวกันนะคะ ใน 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 ในคนที่แบบ อ่า มีความชอบหลากหลายแบบนี้ดีกว่าเนาะ บางคนอาจจะ เอ่อ ยังไม่เคยคบเพศเดียวกัน แต่ว่าใจอ่ะก็อาจจะรู้สึกชอบอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะ ก็สามารถลองดูได้นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ นะ เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังอย่าให้ไปทับซ้อนอะไรยังไงละกันเนาะ เพราะอันนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาประมาณนี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู